Animal Farm อี พี ที่สอง ความสำเร็จของสัตว์ป่าแห่งอังกฤษ อีกสามคืนต่อมา เมเจอร์ผู้ชราก็ตายอย่างสงบขณะนอนหลับ ร่างของเขาถูกฝังอยู่ที่ตอนปลายของสวนผลไม้ ช่วงนี้เป็นตอนต้นเดือนมีนา ในช่วงอีกสามเดือนต่อมามีกิจกรรมลับเกิดขึ้นมากมาย คำปราศัยของเมเจอร์ ทำให้บรรดาสัตว์ที่ฉลาดกว่าสัตว์ทั่วไปมีทัศนคติใหม่ต่อชีวิต พวกสัตว์เหล่านั้นไม่รู้หรอกว่าการก่อกบฏที่เมเจอร์ทำนายไว้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พวกมันไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่าการก่อกบฏจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของมัน แต่พวกมัน ก็เห็นชัดเจนว่า พวกมันมีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์นั้น การสอนและจัดการกับสัตว์อื่นๆตกเป็นหน้าที่ของหมูอีกตามเคย เนื่องจากรู้กันว่าหมูเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด ลูกหมูตัวผู้ที่ยังไม่ถูกตอนที่ฉลาดเลิศในบรรดาหมูทั้งหลายได้แก่ลูกหมูน้อยสองตัว ชื่อสโนบอลกับนโปเลียน ซึ่งคุณโจรขุนไว้ขาย นโปเลียนเป็นหมูตัวผู้พันธุ์เบิร์กเชียร์ตัวโตที่มีท่าทางดุ มันเป็นหมูพันธุ์เบิร์กเชียร์ตัวเดียวในฟาร์ม มันไม่ค่อยช่างพูด และมีเสียงมีวิถีทางของตัวเอง ส่วนสโนบอลนั้นเป็นลูกหมูที่ดูจะสนุกสนานมากกว่านโปเลียน พูดเร็ว และมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า แต่ไม่นับว่ามีลักษณะที่ลึกซึ้งเหมือนนโปเลียน หมูตัวผู้อื่นๆล้วนเป็นหมูที่ขุนเอาไว้ทำอาหารทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นที่รู้จักกันดีก็คือเจ้าหมูตัวอ้วน ชื่อสควีเลอร์ ผู้มีแก้มยุ้ยมาก ชอบขยิบตาและมีเสียงแหลม มันเป็นนักพูดที่ฉลาดหลักแหลม และตอนที่มันพูดโต้เถียงเรื่องยากๆมันจะมีวิธีที่กระโดดไปมาและสะบัดหาง ซึ่งทำให้โน้มน้าวใจได้มากนัก บางคนกล่าวถึงสควีเลอร์ว่า มันสามารถเปลี่ยนขาวให้เป็นดำได้ ทั้งสามตัวนี้ ได้ช่วยกันขยายความคำสั่งของเมเจอร์ จนกลายเป็นระบบความคิดที่สมบูรณ์ โดยตั้งเป็นชื่อเรียกว่า ลัทธิสัตว์นิยม หลังจากคุณโจรหลับไปแล้ว เจ้าสัตว์ทั้งสามนี้ก็จะจัดประชุมที่โรงนา และอธิบายหลักของลัทธิสัตว์นิยมให้สัตว์ตัวอื่นๆฟังอาทิตย์ละหลายคืน ตอนแรกๆพวกมันพบกับความโง่และความไม่สนใจ สัตว์บางตัวพูดถึงหน้าที่ของการจงรักภักดีต่อคุณโจร ซึ่งพวกมันเรียกว่านาย หรือบ้างก็ตั้งข้อสังเกตพื้นฐาน อย่างเช่น คุณโจรเลี้ยงดูเรานะ ถ้าเราไม่มีเขาเราก็คงอดตาย บางก็ถามคำถามอย่างเช่นว่า เราจะไปสนใจทำไมว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราตายไปแล้ว หรือยังไงก็จะมีกบฏเช่นนี้เกิดขึ้นแน่ๆแล้วมันจะต่างอะไรกันล่ะถ้าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ทำและเหล่าหมูก็จะรู้สึกยุ่งยากที่จะมองให้เห็นว่าเรื่องนี้ขัดกับเจตนาของลัทธิสัตว์นิยม มอลลี่ม้าตัวเมียสีขาวเป็นผู้ถามคำถามที่โง่ที่สุดออกมาคำแรกสุดที่เธอถามสโนบอลก็คือ หลังจากกบฏแล้วจะมีน้ำตาลอยู่อีกไหม ไม่ สโนบอลตอบอย่างหนักแน่น เราไม่มีเครื่องมือทำน้ำตาลที่ฟาร์มนี้ นอกจากนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องการน้ำตาลสักหน่อย เธอจะได้ข้าวโอ๊ตและฟางเท่าที่เธอต้องการ แล้วฉันจะยังผูกริบบิ้นที่แผงคอได้อีกไหม มอลลี่ถาม สหายเอ้ย สโนบอลตอบ ริบบิ้นที่เธอหลงไหลนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นทาสนะ เธอไม่เข้าใจเลยหรือว่าอิสรภาพมีค่ามากกว่าริบบิ้นนะ มอลลี่ยอมรับ แต่ก็ดูเธอไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรมากนะเจ้าพวกหมูยังต้องพยายามหนักกว่าเพื่อต่อต้านกับการโกหกของโมเสส กาดำที่เลี้ยงจนเชื่อง โมเสสเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรด โมเสสเป็นสายลับและนักเล่านิทาน และโมเสสเป็นนักพูดที่ฉลาดด้วย มันเองอ้างว่ารู้จักบริเวณลึกลับที่เรียกว่า Sugar Candy Mountain อันเป็นที่ซึ่งสัตว์ทั้งหลายจะต้องเดินทางไปเมื่อถึงวาระสุดท้าย โมเสสบอกว่าสถานที่นี้อยู่บนฟ้า เหนือเมฆขึ้นไปหน่อย ที่ Sugar Candy Mountain นี้เท่านั้น ที่ทุกวันอาทิตย์โคลเวอร์จะเจริญตลอดปี และมีต้นไม้เตี้ยๆที่ผลิดอกออกผลเป็นน้ำตาลก้อนและเค้ก สัตว์ทั้งหลายต่างก็เกลียดโมเสส เพราะว่ามันเอาแต่เล่านิทานและไม่ทำงานเลย แต่ก็ยังมีผู้เชื่อเรื่อง Sugar Candy Mountain และพวกหมูจำเป็นต้องโต้แย้งอย่างมากเพื่อทำให้พวกนี้เชื่อว่าไม่มีสถานที่เช่นนั้นหรอก สาวกที่เลื่อมใสที่สุดก็คือม้าลากรถทั้งสอง บ็อกเซอร์และโคลเวอร์ ทั้งสองนั้นพบเจอกับความยากลำบากมาจนยากที่จะคิดถึงอะไรเพื่อตัวเอง และเมื่อทั้งสองยอมรับให้พวกหมูเป็นครูแล้ว ทั้งสองก็ดูดซับทุกอย่างที่ได้รับฟังและถ่ายทอดไปยังสัตว์อื่นๆโดยใช้ภาษาง่ายๆทั้งคู่ไม่เคยพลาดการประชุมลับที่โรงนาเลย แถมยังร้องนำเพลงสัตว์ป่าแห่งอังกฤษที่ใช้ปิดการประชุมเสมอด้วย ตอนนี้กลับปรากฏว่าการกบฏเกิดสำเร็จได้เร็วกว่าและง่ายดายกว่าที่ใครเคยคาดเอาไว้จากเมื่อหลายปีก่อนมากนะ คุณโจรที่แม้จะเป็นนายที่ไม่มีเมตตา แต่ก็เป็นชาวนาที่มีความสามารถ แต่ในระยะหลัง เขามักจะพบกับวันที่เลวร้ายและเริ่มหมดกำลังใจ หลังจากเสียเงินเมื่อแพ้คดีความ และดื่มสุราอย่างหัวราน้ำ บางครั้งก็ใช้เวลาหลายวันนั่งเก้าอี้แบบวินเซอร์อยู่ในครัว ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ จากการอ่านหนังสือพิมพ์ ดื่มเหล้า และบางครั้งก็เอาเปลือกขนมปังชุบเบียร์ป้อนเจ้าโมเสส คนงานของเขานั้นเกียจคร้านและไม่ซื่อสัตย์ ทำให้วัชพืชเต็มทุ่งนา โรงเรือนทั้งหลายที่ควรจะซ่อมหลังคาก็ไม่ได้ซ่อม ต้นไม้ก็ถูกปล่อยทิ้ง สัตว์ก็ไม่ได้รับอาหารเลี้ยงดู พอถึงเดือนมิถุนายน หญ้าก็ยาวพร้อมที่จะถูกตัด ค่ำหนึ่งของวันเสาร์กลางฤดูร้อน คุณโจรไปที่วิลลินตัน และเมาอีกที่ร้านเรดไลออนอย่างหนัก ไม่สามารถกลับบ้านได้จนเที่ยงวันอาทิตย์ พวกคนงานรีดนมวัวตอนเช้าตรู่แล้วก็ไปล่ากระต่าย โดยละเลยที่จะให้อาหารสัตว์ พอคุณโจรกลับถึงบ้านก็หลับผล็อยที่ห้องรับแขกนั่นเอง โดยมีหนังสือ New of the Work ปิดอยู่ที่หน้า ดังนั้น พอตกค่ำสัตว์ทั้งหลายก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ในที่สุดพวกมันก็ทนหิวกันไม่ไหว แม่วัวตัวหนึ่งใช้เขาพังประตูกระท่อมเก็บของ แล้วสัตว์ทั้งหลายก็หาอาหารจากถังกินกันเอง ตอนนี้เองที่คุณโจรเพิ่งจะตื่นขึ้น ชั่วครู่เดียวคุณโจรพร้อมด้วยลูกน้องอีกสี่คนก็มาถึงกระท่อมเก็บของพร้อมด้วยแส้ในมือ แล้วก็หวดแส้ไปทุกทิศทุกทาง นี่มันมากเกินกว่าที่สัตว์หิวโหยจะทนได้ โดยที่ไม่มีการวางแผนเช่นนี้มาก่อน สัตว์ทั้งหลายต่างพร้อมใจกันโถมเข้าใส่ผู้ที่ทรมานพวกมัน ทันใดนั้นเองคุณโจรกับพวกก็พบว่าตัวเองกำลังถูกขวิดถูกเตะจากรอบข้างเต็มไปหมด เหตุการณ์ลุกลามเกินกว่าที่จะควบคุมได้ พวกเขาไม่เคยพบเห็นว่าสัตว์เหล่านี้เป็นเช่นนี้มาก่อน การลุกฮืออย่างทันทีทันใดของสรรพสัตว์ซึ่งเคยชินกับการถูกเฆี่ยนและถูกทรมาน ทำให้พวกเขาหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ถอดใจในการป้องกันตัวเองแล้วก็ออกวิ่ง นาทีต่อมานั้นทั้งห้าคนก็ทะยานออกตามทางเกวียนมุ่งสู่ถนนใหญ่ โดยมีบรรดาสัตว์วิ่งไล่ตามมาพร้อมกับชัยชนะ คุณนายโจรมองดูเหตุการณ์จากหน้าต่างห้องนอน พอเห็นว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเธอก็โยนข้าวของบางอย่างใส่กระเป๋าเดินทางที่ทำด้วยพรม แล้วก็หลบออกจากฟาร์มไปทางอีกด้านหนึ่ง โมเสสโผล่จากคอนแล้วก็พือปีกตามเธอไปพร้อมกับร้องเสียงแหบๆดังลั่น ขณะเดียวกันนั้นบรรดาสัตว์ก็ไล่คุณโจรกับพวกไปตามถนน แล้วก็ปิดประตูที่ทำด้วยเหล็กห้าท่อนไล่หลังเสียงดังสนั่น และด้วยเหตุการณ์ดังนี้เองก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น การก่อกบฏก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว คุณโจรถูกขับไล่ไปและแมนเนอร์ฟาร์มก็ตกเป็นของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ในช่วงสองสามนาทีแรก พวกสัตว์ไม่ค่อยจะเชื่อว่าพวกมันพบกับความสำเร็จเป็นอย่างดี งานชิ้นแรกของพวกมันก็คือ ควบไปที่สโมสรที่ขอบฟาร์มเพื่อที่จะดูให้แน่ใจว่าไม่มีมนุษย์ซ่อนอยู่ที่นั่น จากนั้นพวกมันก็ห่อกลับมาที่อาคารต่างๆที่ฟาร์ม เพื่อกวาดล้างอิทธิพลของโจรด้วยความเกลียดที่ยังมีอยู่ ห้องบังเหียนที่ตอนปลายของคอกถูกเปิดออก เหล็กบังเหียนขวางปากม้า ห่วงจมูกโซ่ล่ามหมา มีดอำมหิต สิ่งต่างๆที่คุณโจรใช้ตอนหมูและแกะ ล้วนแต่ถูกโยนลงบ่อไปจนหมด เชือกบังเหียนเชือกจูงม้า ถุงใส่อาหารที่แขวนไว้ที่จมูกม้าล้วนแล้วแต่ถูกโยนลงกองไฟเผาขยะที่ลุกอยู่ที่สนาม แส้ก็ถูกเผาทิ้งด้วย สัตว์ทั้งหลายต่างกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนานเมื่อพวกมันเห็นแส้ลุกเป็นไฟสโนบอลยังโยนริบบิ้นที่ใช้ผูกกับขนแผงคอและที่หางม้าในวันที่มีตลาดเข้ากองไฟไปด้วยสโนบอลบอกว่า ริบบิ้นถือเสมือนเสื้อผ้าซึ่งเป็นเครื่องหมายของมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายควรจะเปลือยเปล่า พอบ็อกเซอร์ได้ยินเช่นนั้นก็คว้าหมวกฟางใบเล็กที่มันสวมในหน้าร้อนเพื่อกันแมลงวันตอมหัวออกมาแล้วก็โยนลงกองไฟไปพร้อมกับของอื่นๆด้วย ในช่วงระยะเวลาสั้นๆสัตว์ทั้งหลายได้ทำลายทุกอย่างที่จะทำให้พวกมันนึกถึงคุณโจร จากนั้นนโปเลียน ก็พาสัตว์ทั้งหลายกลับไปที่กระท่อมเก็บของอีกแล้วก็แจกข้าวโพดปันส่วนให้ทุกตัวเป็นสองเท่า พร้อมกับบิสกิตสองอันให้หมาแต่ละตัวด้วย แล้วพวกมันก็ร้องเพลงสัตว์ป่าแห่งอังกฤษ จากต้นจนจบเจ็ดครั้ง และจึงล้มตัวนอน และหลับแบบที่พวกมันไม่เคยได้หลับมาก่อน แต่พวกมันก็ตื่นตอนรุ่งเช้าเหมือนปกติ และทันทีที่จำได้ถึงความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้น พวกมันก็วิ่งแข่งกันออกมาที่สนาม ลงมาตามทุ่งหญ้าจะมีเนินอยู่เนินหนึ่ง ซึ่งมองเห็นวิวได้ทั่วทั้งฟาร์ม สัตว์ทั้งหลายพากันรีบขึ้นไปที่ยอดเนินและมองไปรอบๆท่ามกลางแสงแดดสดใสในยามเช้า ใช่แล้วมันเป็นของพวกมัน ทุกอย่างที่พวกมันเห็นเป็นของพวกมัน ด้วยความยินดีอย่างล้นเหลือ พวกมันกระโดดโลดเต้นไปรอบๆกลิ้งไปกับน้ำค้าง กัดกินใบหญ้าในฤดูร้อนเข้าเต็มปาก จากนั้นพวกมันก็ออกสำรวจตรวจตาทั่วทั้งฟาร์ม ผืนดินที่ไถแล้ว ทุ่งหญ้าสวนผลไม้ป่าละเมาะ ทั้งหมดสำรวจตรวจตาด้วยความชื่นชมโดยไม่ปริปาก ดูราวกับว่าพวกมันไม่เคยพบเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อน และแม้แต่ตอนนี้พวกมันก็ยังไม่ค่อยเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นของพวกมันเอง หลังจากนั้น พวกมันก็เดินเรียงแถวไปที่อาคารสำนักงานของฟาร์ม แล้วหยุดเงียบอยู่ที่ประตูบ้านในฟาร์ม ที่นี่ก็เป็นของพวกมันทั้งหลายด้วยเช่นกัน แต่พวกมันรู้สึกหวาดกลัวที่จะเข้าไปข้างใน อย่างไรก็ดี เมื่อผ่านไปครู่หนึ่ง สโนว์บอลกับนโปเลียนก็ใช้ไหล่ชนประตูจนเปิดออก แล้วสัตว์ทั้งหลายก็เดินแถวเรียงเดี่ยวเข้าไปด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุด พวกมันเดินเขย่งเท้าจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง กลัวที่จะทำเสียงดังเกินกว่าเสียงกระซิบ และจ้องมองไปที่ความหรูหราอย่างไม่น่าเชื่อ บนเตียงมีที่นอนขนนก กระจกแก้ว โซฟาขนม้า พรมบัตเซล ภาพและสลักหินรูปพระราชินีวิกตอเรียอยู่เหนือหิ้งเตาผิง พอพวกมันลงมาถึงชั้นล่าง พวกมันจึงรู้ว่ามอลลี่หายไป ต่างตามหากัน จนพบมอลลี่อยู่ในห้องที่ดีที่สุด มอลลี่เอาริบบิ้นสีฟ้าอันหนึ่งออกมาจากเครื่องตกแต่ง แล้วก็เอาไปทาบไว้ที่ไหล่ หลังจากนั้นก็ชื่นชมตัวเองอยู่ที่หน้ากระจกด้วยลักษณะท่าทางที่แสนจะปัญญาอ่อน มีผู้ตำหนิเธออย่างรุนแรงหลายตัว แล้วก็ออกไปข้างนอก หมูแฮมที่แขวนในครัวก็ถูกนำออกมาฝัง ถังเบียร์ในห้องล้างจานก็ถูกบ็อกเซอร์ใช้เท้าเตะจนแตก ส่วนของอื่นๆในบ้านไม่ถูกแตะต้อง มีมติเอกฉันท์ว่า บ้านในฟาร์มนี้ควรจะอนุรักษ์ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ ทั้งหมดตกลงกันว่าจะไม่มีสัตว์ตัวไหนมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ จากนั้นบรรดาสัตว์ก็กินอาหารเช้า แล้วสโนว์บอลกับนโปเลียนก็เรียกพวกมันมารวมตัวกันอีกครั้ง สหายทั้งหลาย สโนว์บอลเริ่มพูด ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว แล้วเรายังมีวันอันยาวนานรออยู่ข้างหน้า วันนี้เราเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว แต่ยังมีเรื่องอื่นที่เราต้องให้ความสนใจเป็นอย่างแรก ตอนนี้พวกหมูได้เปิดเผยว่า ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา พวกมันได้เรียนอ่านเขียนด้วยตัวเอง โดยใช้หนังสือสะกดคำของลูกๆคุณโจร ซึ่งถูกโยนลงกองขยะแล้ว นโปเลียนถูกส่งไปเอาถังสีดำกับขาว แล้วก็เดินนำไปที่ประตูรั้ว ซึ่งเป็นแท่งเหล็กห้าแท่งที่มุ่งไปสู่ถนนใหญ่ จากนั้นสโนว์บอล ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเขียนหนังสือสวยที่สุด จึงคว้าแปรงไว้ระหว่างกีบของเขา แล้วก็ลบคำว่า Manor Farm ออกจากแท่งไม้แท่งบนสุดของประตู แล้วก็เขียนคำว่า Animal Farm เข้าไปแทนที่ ชื่อนี้จะเป็นชื่อของฟาร์มนับจากนี้เป็นต้นไป หลังจากนั้น พวกมันก็กลับไปที่อาคารสำนักงานของฟาร์ม ซึ่งสโนบอลกับนโปเลียนถูกส่งไปเอาบันไดลิงมาไว้ที่ผนังด้านปลายของโรงนาใหญ่ พวกเขาอธิบายว่าจากการศึกษาในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกหมูประสบความสำเร็จในการสรุปหลักการของลัทธิสัตว์นิยมลงมาได้เป็นบัญญัติเจ็ดประการ จากนั้นก็เป็นการแกะสลักบัญญัติเจ็ดประการไว้บนกำแพง นี่เป็นกฎที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งสัตว์ทั้งหลายในฟาร์มจะอาศัยอยู่ตลอดกาลนาน มีเรื่องยุ่งยากอยู่บ้างเล็กน้อย เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่หมูจะทรงตัวอยู่ได้บนบันไดลิง สโนบอลปีนขึ้นไปและทำงาน โดยมีสควีเลอร์ถือกระป๋องสีอยู่ห่างลงมาสองสามขั้นบันได คำบัญญัตินี้ถูกเขียนลงบนผนังที่ทาด้วยน้ำมันดิน โดยใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่สีขาว ซึ่งอ่านเห็นได้จากระยะห่างออกไปสามสิบหลา ข้อความมีดังนี้ บัญญัติเจ็ดประการ หนึ่ง อะไรที่เดินได้ด้วยขาสองขาคือศัตรู สอง อะไรที่เดินได้ด้วยขาสี่ขาหรือมีปีกคือเพื่อน สาม ห้ามสัตว์ใส่เสื้อผ้า สี่ ห้ามสัตว์นอนบนเตียง ห้า ห้ามสัตว์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หก ห้ามสัตว์ฆ่าสัตว์อื่น และเจ็ด สัตว์ทุกตัวมีความเสมอภาคกัน ถ้อยคำถูกเขียนอย่างมีระเบียบเรียบร้อย ยกเว้นแต่คำว่าเพื่อน เขียนสลับเอานอหนูขึ้นนำหน้าก่อนออาและสอเสือตัวหนึ่งก็เขียนกลับหน้ากลับหลัง ส่วนการสะกดคำอื่นนั้นได้อย่างถูกต้องหมดจด สโนบอลอ่านออกเสียงให้ทุกตัวได้รู้เรื่องด้วย สัตว์ทุกตัวผงกหัวแสดงการยอมรับอย่างสมบูรณ์ และบรรดาสัตว์ที่ฉลาดก็เริ่มท่องจำคำบัญญัติทันที เอาละสหาย สโนบอลตะโกนพร้อมกับโยนแปรงทาสีลง สำหรับสนามหญ้า เรามาสร้างจุดแห่งเกียรติยศในการเริ่มเก็บเกี่ยวให้เร็วกว่าที่คุณโจรกับพวกทำกันเถอะ แต่พอถึงตอนนี้ แม่งัวสามตัวซึ่งดูท่าไม่มีความสุขมาชั่วขณะหนึ่งก็เริ่มส่งเสียงต่ำแผ่วๆ มันไม่ได้ถูกรีดนมมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว และเต้านมก็แทบจะระเบิดอยู่แล้วด้วย หลังจากคิดกันอยู่ครู่หนึ่ง หมูก็ถูกส่งไปเอาถัง และรีดนมแม่วัวได้อย่างเรียบร้อยดี ตีนของมันถูกสร้างขึ้นมาทำงานนี้ได้ อีกไม่นานถังทั้งห้าก็เต็มไปด้วยน้ำนมเป็นฟองครีม ซึ่งสัตว์หลายตัวมองดูด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่ง จะเกิดอะไรขึ้นกับนมพวกนี้ล่ะ ใครบางคนถามขึ้นมา บางทีโจรก็เอามาผสมกับอาหารก้อนให้เรากินน่ะ บรรดาแม่ไก่ตอบ ไม่ต้องห่วงเรื่องนมหรอกสหาย นโปเลียนพูดตอบพร้อมกับขยับตัวขึ้นหน้าถังนม เรื่องนี้ จะได้รับการดูแลเช่นกัน การเก็บเกี่ยวสำคัญกว่า สหายสโนบอล จะนำทางเอง อีกเดี๋ยวผมจะตามไป เดินหน้าไปสหาย ฟางกำลังรออยู่ ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเดินเป็นขบวนไปยังท้องทุ่งเพื่อเริ่มเก็บเกี่ยว และพอพวกมันกลับมาในตอนเย็นก็พบว่า นมได้หายไปหมดแล้ว